ผอ.กิติก็จะเป็นคนที่ใจดีสุภาพเก่งอบอุ่น แล้วก็มีอุดมการณ์วันนี้ครูเห็นว่าหลายคนมาโรงเรียนสายวันแรกถือว่าครูอนุโลมให้ละกันคือจะพยายามทำให้เด็กๆบนเกาะเนี่ยมีการศึกษาที่ดีที่สุดแม้ว่าจะมีบุคลากรอย่างจำกัดเป็นคนที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการเรียนการ เด็กๆบนเกาะ
ผอ.มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะเนี่ยก็ครูแซนดี้อะสิคะพาเด็กๆออกไปข้างนอกอีกแล้วค่ะไม่รู้ไปเอารถมาจากไหน
ครูแดนเขาหารถมาส่วนผมเป็นคนให้ค่าน้ำมันไปเองแหละครับ เป็นผอ.ที่พยายามทำทุกวิถีทางที่จะรักษาโรงเรียนนี้ไว้ในการจับคู่ คุณครูกับคนบนเกาะให้สร้างครอบครัวอยู่บนเกาะเลยไม่ต้องย้ายไปไหนไม่ทิ้งเด็กๆไปไหนเป็นครูอยู่ที่นี่ตลอดไป
แล้วว่าครูแซนดี้ชอบครูแดนแน่ๆเลย
โกเข้มนักเลงหัวไม้พ่อลูกอ่อนที่หลงผิด จนต้องติดคุกติดตาราง แต่สุดท้ายต้องกลับบ้านมาเพื่อที่จะ ทำดีเพื่อล้างบาป ดูความรักลูกสาว ไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าทางสังคมยังไม่ยอมรับ ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดี แต่กลายเป็นว่ายิ่งสร้างปัญหา
ไอ้เข้มทำร้ายเด็กจนเลือดอาบแล้วแถมโปะยาสลบจะพาไปทำอะไรก็ไม่รู้
บทโกเข้มเนี่ยมันเหมือนเหมือนชีวิตจริงผมบ้านผมที่สมุยโรงเรียนก็ช่วยกันสร้างช่วยกันทำจากน้ำมือของชาวบ้าน character ทุก character ที่มีในละครนี้ มีอยู่ใน โรงเรียนผมครูทุกคนมุ่งมั่นที่จะให้เด็กได้มีการศึกษา ถึงกระทั่งบางทีเนี่ยต้องเดินไป สามสี่ กิโลเพื่อที่จะขอร้องให้ผู้ปกครองซึ่งไม่ค่อยมีเงิน ให้ลูกมาเรียนพอปิดเทอมเด็กๆอยากเรียนมากเข้าแคมป์มาเรียนหนังสือกันเหมือนเรื่องนี้เลยใครชอบอะไรเนี่ยครูก็จะเห็นแล้วก็จะส่งเสริม ก็จะมีการทัศนาจรไปดูว่าธรรมชาติเป็นยังไง คนนี้ทำอาชีพอะไร เพื่อให้เด็กได้เห็นว่าตัวเองถนัดในแบบไหน มีบุคลากรบางคนที่ หลงผิด ติดยาเสพติด เขายอมที่จะหักดิบเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเลิกและกลับมาสอนเด็กอีก มองโกเข้มเป็นอุทาหรณ์เป็นแรงบันดาลใจ ให้คนที่หลงผิดทำผิดไปแล้ว ว่ามันไม่ได้ ช้าหรือสายไปที่จะทำดี นะครับ
ครูอาร์ตี้เป็นครูที่รักสวยรักงามค่ะ ปกติจะสอนวิชาศิลปะแล้วก็นาฏศิลป์ แต่ถ้า ครูพละไม่อยู่ก็จะไปสอนเตะบอลได้เหมือนกัน
โอ้ยครูแดนมาป่วยอะไรวันนี้วันนี้
เป็นครูที่เด็กๆรักค่ะเพราะว่าเป็นครูที่ตลกเฮฮาน่ารัก
เอาโอเค
ใจดี
นึกว่าจะมาแต่ตลก มียังมีน่ารักโอเค
แต่ว่าอยู่ต่อหน้าครูปานีก็จะพูดครับ
ทำไม
พูดครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แย่แล้วค่ะงานเข้าแล้วค่ะ งานเข้าแล้วครับ
แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนๆก็ขาขาปกติค่ะ
เอาเหรอนี่เพิ่งรู้เลยเนี่ย
ว้ายปล่อยโปะ
ว้ายโทษนะ
กลับมาทันเปิดเทอมพอดีเลย ส่วนครูปราณีนะคะ
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆ
คุณครู ได้เลยครับผม <laughs> คุณครูปราณีนะคะคุณครูผู้อาวุโสของเราเออเขาเรียกว่าอาวุโสประสบการณ์ที่สุดของโรงเรียนบ้านเกาะลักนะคะ เฮียบเนียบที่สุด
แต่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้สอนสั่งกันมาแบบนี้มันไม่ไพเราะสนอหู
ดุมาก แต่ก็ใจดีนะคะไอ้ดุแต่ใจดีค่ะเห็นแบบนี้เขาดุแต่หน้าดุแต่เสียงแต่จริงๆแล้วเขาจิตใจอ่อนไหว
ปานี ปานีสายโหด โหดจริงๆ
ถ้าเขาใจอ่อนกับใครเขาจะรักมากโดยเฉพาะกับคุณครูแซนดี้นะคะ แต่ก่อนนะมาใหม่ๆไม่ชอบเลยครูแซนดี้ เดี๋ยวนี้นะคะ ลูกรักมาก
เป็นครูทั้งทีเนี่ยหัดแต่งตัวให้มันสุภาพหน่อย ฉันเห็นเธอใส่รองเท้าคู่อ้วนแล้วมันรำคาญสายตาจริง
แล้วครูรู้ไซส์รองเท้าหนูด้วยเหรอคะ
คนนี้นี่ครูใหม่ ชื่อใหม่นะคะไม่ใช่ครูมาใหม่นะอย่าเข้าใจผิดนะ
อยู่มานานแล้วแต่ชื่อใหม่
เออแต่ชื่อใหม่
ค่ะ
นะคะ เป็นครูที่แต่งตัวเรียบร้อยอยู่ในระเบียบตลอดก็เลยถูกใจครูปานีนะคะแล้วก็เป็นคนสดใส อารมณ์ดี
ปาร์ตี้ซุกี้เป็นไงคะ
ที่สำคัญคือสอนเก่งด้วย คือสอนภาษาไทยป สี่ แล้วก็สอนสังคมป สาม แล้วมาสอนสุขศึกษาป สอง อีกสอนควบตลอดเลยนะคะครูคนนี้คือเสียสละมาก
ที่สุดค่ะ
ช่วยครูได้หลายคนเลยนะคะช่วยสอนอะไรอย่างนี้
กำลังใจจากพวกเราค่ะ สู้ๆนะคะพวกเราเอาใจช่วย
ที่สำคัญที่แบบทุกคนแบบอิจฉามากคือ in love เพราะอะไรรู้ไหมคะพอกลับขึ้นไปทีไรเนี่ยก็จะมีแฟนมารอรับทำให้ทุกคนในอิจฉา
จริงค่ะ
แม่ก็มาค่ะ
เอ้ยอาร์ตี้ก็อยู่มาตั้งนานอาร์ตี้ไม่มีแฟนเลยนะคะบนเกาะเนี่ย
เอาแม่มาด้วย อุ้ยตั้งใจจะมาหาแฟนที่บนเกาะนี้เนี่ย
อุ้ยเปล่านะคะตั้งใจมาสอนน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะลักทุกๆคนค่ะส่วนผู้ชายบนเกาะเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจ
จะอยู่ทำไม